สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และก็น่าสนใจมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับซึ่งข้อมูลข่าวสารวันนี้นะครับเป็นข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ 15 กันยายน 2566 ผมนำมา 5 เรื่องด้วยกันนะครับที่น่าสนใจในคลิปนี้นะครับเรื่องที่ 1 ก็คือ กรณีที่เราโดนโกงหรือหลอกเอาเงินเราสามารถแจ้งความออนไลน์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเพื่อความรวดเร็วนะครับถ้าเราโดนโกงโดนหลอกเอาเงินทางออนไลน์จากมิจฉาชีพสามารถแจ้งความออนไลน์ได้เลย เรื่องที่ 2 ผู้ป่วยโควิด -19 กับ สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนะครับก็คือผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทเนี่ยถ้าติดเชื้อโควิด -19 เราสามารถที่จะพบแพทย์ออนไลน์แล้วก็เขาก็จะส่งยาฟรีถึงบ้านให้เราได้เลยผ่าน 4 แอปพลิเคชันด้วยกันในรายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องที่ 3 ในช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขาได้ มีการนำเอากรณีของโรคไข้หวัดใหญ่กับโควิด -19 เนี่ยมาเปรียบเทียบให้เราได้ดูนะครับว่ามีลักษณะอาการคล้ายกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรเพื่อเราจะได้ระมัดระวังป้องกันนะครับ ในเรื่องที่ 4 เนี่ย เป็นเรื่องของการแจก ยาเม็ดคุมกำเนิดฟรีสำหรับหญิงไทยทุกสิทธิ์การรักษาเลยนะครับ ซึ่งเป็นหญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์สามารถรับยาคุมกำเนิดฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเข้าไปที่หน่วยบริการก็ได้นะครับตรงนี้มีขั้นตอนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะครับและในเรื่องที่ 5 ก็คือ ผู้ที่มีอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ซึ่งเป็นอาชีพอิสระนะครับสามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้หรือไม่ แล้วเขามีหลักเกณฑ์อย่างไรการสมัครอย่างไรตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ
สำหรับข้อมูลข่าวสารแรกนะครับก็คือกรณีที่เราเนี่ย รู้ตัวว่าเราโดนโกง ก็คือมิจฉาชีพได้หลอกเอาเงินของเรานะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไปโรงพักให้เสียเวลาแล้ว เราสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ทันทีได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความรวดเร็วเราสามารถที่จะแจ้งออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยใช้งานได้ทั้งในระบบคอมพิวเตอร์และในสมาร์ทโฟนนะครับโดยคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com นะครับก็แจ้งความออนไลน์ได้เลยหากเกิดเหตุผิดกฎหมายนะครับ หรือ โทรที่หมายเลข 1441 กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือโทรที่หมายเลข 081 866 3000 ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับ หรือที่ LINE Chat @police1441 เป็นแชทบอทให้คำปรึกษาคดีความ หรือที่ Facebook Page PCT Police เตือนภัยออนไลน์ แจ้งข้อมูล ปรึกษา แนะนำ หรือแจ้งเบาะแสก็ได้ นะครับ ซึ่งเป็น ข้อมูลประชาสัมพันธ์และเตือนภัย ฉลาดโอน ตรวจสอบบัญชีก่อนโอนเงิน ทุกช่องทางเหล่านี้นะครับ และถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ GSB Contact Center หมายเลข 1115 กด 6 หรือ MyMo Call Center หมายเลข 1143 นะครับ แล้วก็อย่าลืมแจ้งความและให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่เจ้าหน้าที่โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราโดนโกง โดนหลอกเอาเงินออนไลน์เนี่ย เราก็สามารถแจ้งความออนไลน์ได้นะครับ ได้โดยสามารถแจ้งไปที่หมายเลขโทรศัพท์ และก็แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมานะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท ถ้าเป็นกรณีการป่วยโควิด -19 นะครับ คุณผู้ชม สามารถที่จะพบแพทย์ออนไลน์ แล้วเขาจะส่งยาฟรีถึงบ้านผ่าน 4 แอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขาได้ร่วมกับ 4 ผู้ให้บริการทางด้านสุขภาพดิจิทัล เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยโควิด -19 สิทธิ์บัตรทอง 30 บาท หรือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผ่านบริการการแพทย์ทางไกล telemedicine พร้อมกับบริการจัดส่งยาถึงบ้านเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าท่านตรวจ ATK แล้วปรากฏว่าขึ้น 2 ขีด ก็คือเราติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับ ขั้นตอนก็คือ 1 ท่านสามารถที่จะเลือกลงทะเบียนเพื่อพบแพทย์ผ่านออนไลน์ และซักถามและจ่ายยาตามอาการได้เลย หากเข้าเกณฑ์ได้รับยา ฟาวิพิลาเวีย หรือยาโมนูพิลาเวีย ตามดุลพินิจของแพทย์ เขาก็พร้อมที่จะจัดส่งถึงบ้านได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเลือกลงทะเบียนพบแพทย์ผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยคุณผู้ชมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ 1.1 ก็คือที่แอปพลิเคชัน Totale Telemed นะครับ Totale Telemed โดยบริษัท Totale Telemed เขาตรงนี้เนี่ยแอปนี้นะครับ เขารับผู้ป่วยโควิด -19 ทุกประเภท นะครับ คุณผู้ชมตรงนี้โน้ตเอาไว้เลยนะครับว่า แอปพลิเคชัน Totale Telemed เนี่ยเขารับผู้ป่วยโควิด -19 ทุกประเภทเลยนะครับ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกลุ่ม 608 ก็คือผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง ได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และหญิงตั้งครรภ์ ตรงนี้เขารับทั่วประเทศนะครับ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกลุ่ม 608 ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @totale หรือสายด่วน 062 046 2944 061 801 9577 ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และ 1.2 ที่แอปพลิเคชัน Clinic ตรงนี้เขาจะให้บริการโดยบริษัท Clinic Health จำกัด โดยเขาจะรับผู้ป่วยโควิด -19 ในกลุ่มสีเขียว สีเหลือง รวมถึงกลุ่ม 608 ทั่วประเทศนะครับ ในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองและ 608 ทั่วประเทศ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @clinic นะครับ ต่อมา 1.3 ที่แอปพลิเคชันหมอดี ก็จะให้บริการโดยบริษัท True Digital Group จำกัดนะครับ เว็บไซต์ตามหน้าจอนะครับ เขาจะรับผู้ป่วยโควิด -19 เฉพาะในกลุ่มสีเขียวเท่านั้น นะครับ แอปพลิเคชันหมอดีเนี่ยรับผู้ป่วยโควิด -19 เฉพาะกลุ่มสีเขียวไม่รับในกลุ่ม 608 ทั่วประเทศนะครับ รับผู้ป่วยสีเขียวทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @หมอดี หมอดี APP นะครับ แอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ 1.4 ที่แอปพลิเคชัน Saluber MD ก็ได้นะครับ โดยสุขสบายคลินิกเวชกรรม หรือลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ Telemed สุขสบายนะครับ สุขสบายดีไทย .com ตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาจะรับผู้ป่วยโควิด -19 ในกลุ่มสีเขียว ไม่รับกลุ่ม 608 นะครับรับเฉพาะกลุ่มสีเขียวไม่รับกลุ่ม 608 เขารับเฉพาะ ผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 5 จังหวัดเท่านั้นนะครับก็คือจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดไลน์แอด สุขสบาย สุขสบายคลินิกนะครับสุขสบายคลินิกหรือโทรติดต่อสุขสบายคลินิกเวชกรรม 02 065 3344 หรือ 095 575 5901 ก็ได้นะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำตามขั้นตอนที่ 1 แล้วนะครับเลือก ลงทะเบียนใน กลุ่มต่างๆที่เราต้องการแล้วนะครับ2เนี่ยขั้นตอนที่ 2 เราก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนเข้ารับบริการคัดกรองประเมินอาการเบื้องต้นและปรึกษาแพทย์ออนไลน์ให้คำแนะนำการดูแลตัวเอง 3. เขาจะจัดส่งยาตามความจำเป็นให้กับผู้ป่วยโดยบางรายเนี่ยก็อาจจะได้รับยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูพิราเวีย ตรงนี้ขึ้นอยู่กับอาการและก็ดุลพินิจของแพทย์นะครับ 4. เมื่อรับการดูแลครบ 48 ชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่จะพูดคุยกับผู้ป่วยอีกครั้งเพื่อที่จะสอบถามอาการและก็แนะนำให้ผู้ป่วยนั้นดูแลตัวเองให้ครบ 5 วันตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเมื่อผู้ป่วยดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะออกจากระบบการดูแลได้ หากในระหว่างนี้ผู้ติดเชื้อมีอาการเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะส่งข้อมูลต่อให้กับสปสช.เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปนะครับ หมายเหตุนะครับหมายเหตุกรณีกลุ่มสีเขียว รับผู้ป่วยโควิด -19 ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ อายุ 15-60 ปีน้ำหนักไม่เกิน 90 กิโลกรัมหรือ BMI ไม่เกิน 30 ไม่ตั้งครรภ์ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่มีโรคประจำตัวรวมถึงโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานแม้จะคุมอาการได้ก็ตามไม่ใช่กลุ่ม 608 ก็คือผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งและเบาหวานและหญิงตั้งครรภ์ไม่มีอาการของโรคโควิด -19 รุนแรงไม่มีปอดอักเสบไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงเช่นภาวะอ้วน นะครับ แล้วก็กรณีคนพิการรับดูแลคนพิการที่สามารถใช้การสื่อสารทางออนไลน์ได้ และไม่มีอัตราเสี่ยงต่อตัวผู้ป่วยเอง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะครับตรงนี้เป็นข้อมูล อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับทีนี้ ผู้ป่วย ท่านใดนะครับดูเงื่อนไขแล้วว่าเราเข้าอยู่ในกลุ่มไหนเนี่ยสามารถรับบริการจากแอปพลิเคชันไหนได้สะดวกนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่ม สีเขียวสีเหลืองหรือว่ากลุ่ม ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่ม608ก็ตามท่านสามารถ สแกน QR Code ตามหน้าจอ ที่ผมขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องทางการให้บริการนะครับสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 สิทธิ์บัตรทองนะครับในสิทธิ์บัตรทองผู้ป่วยโควิด -19 สามารถ สแกน QR Code เข้าไปในแอปพลิเคชันทั้ง4แอปพลิเคชันนี้แล้วก็สามารถ ใช้บริการ เมื่อท่าน มีการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วเขาจะส่งยาให้กับเราถึงบ้านเลยนะครับ
ข่าวสารในเรื่องต่อมา ทางสำนักงานสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้ออกมาเตือนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีโรคระบาดที่ระบาดคู่กันเลยนะครับก็คือไข้หวัดใหญ่และโควิด -19 ซึ่งโควิด -19 เนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ทีนี้อาการของไข้หวัดใหญ่และโควิด -19 เนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยเราลองมาดูลักษณะอาการของทั้งสองโรคกันนะครับคุณผู้ชมเราจะได้ รู้นะครับว่าเราป่วยเป็นอะไรแน่นะครับ สำหรับอาการของไข้หวัดใหญ่นั้นก็จะมีไข้ปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัวเจ็บคอไอแห้งๆมีน้ำมูกนี่คือลักษณะของอาการไข้หวัดใหญ่ แล้วโควิด -19 มีลักษณะอย่างไร ถ้าเป็นโควิด -19 เนี่ยก็จะมีไข้สูงปวดหัวเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบาก เจ็บคอไอแห้งตาแดงมีผื่นคันนะครับเพราะฉะนั้นตรงข้อแตกต่างนะครับคุณผู้ชมก็คือ ลักษณะอาการของโควิด -19 เนี่ยก็จะมีไข้ปวดหัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าโควิด -19 เนี่ยอาจจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบากตาแดงและก็อาจจะมีผื่นคันได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ลองสังเกตลักษณะอาการนะครับไม่แน่ใจก็ลอง ตรวจดูนะครับว่าเราติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ระมัดระวัง ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับระมัดระวังในการที่จะไป สัมผัสหรือออกไปพบปะผู้คนจำนวนมาก วันนี้หน้ากากอนามัยก็ยังมีความสำคัญยังสามารถที่จะช่วยป้องกันเราได้อยู่นะครับ ข้อมูลข่าวสารต่อมาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้ออกมาแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่ใช้สิทธิ์รักษาทุกสิทธิ์เลยนะครับที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยท่านสามารถเข้ารับบริการรับยาเม็ดคุมกำเนิดหรือยาคุมได้ฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
หรือที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ เช่น ร้านยาคุณภาพ คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกเวชกรรม คลินิกชุมชนอบอุ่นทั่วประเทศได้เลยนะครับ สำหรับการรับยาคุมกำเนิดนั้นสามารถเลือกรับได้ 2 กรณีด้วยกัน กรณีที่ 1 ก็คือหากเรามีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับยาคุมกำเนิดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ ส่วนกรณีที่ 2เนี่ยหากพวกเรา คุณผู้หญิงนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะไปแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับยาคุมกำเนิด สำหรับขั้นตอนการรับยาเม็ดคุมกำเนิดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็จะมีขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวเราลองมาดู ขั้นตอนกันนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปที่หน้าหลัก แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเข้าไปหน้าหลักแล้วเลือกตรงคำว่าสิทธิประโยชน์นะครับ หลังจากนั้น 2 เลือกที่เมนูสิทธิสุขภาพป้องกันโรคนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เลือกเมนูยาเม็ดคุมกำเนิด ขั้นตอนที่ 4 เลือกเมนูนะครับดูหน่วยบริการนะครับดูที่หน่วยบริการแล้วเลือกเมนูหน่วยบริการ ขั้นตอนที่ 6 เลือกวันเวลานัดหมายแล้วกดจองนัดหมายได้เลยนะครับ เมื่อนัดหมายสำเร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปรับบริการตามวันเวลาที่เราจองเอาไว้ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นขั้นตอนในการเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังกรณีที่เรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้กรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็มี 3 ขั้นตอนด้วยกัน 1 ก็คือให้เราเข้าไปรับบริการได้ที่หน่วยบริการหรือร้านยา นะครับตรงนี้มีข้อแนะนำว่าให้เราโทรไปที่หน่วยบริการเสียก่อนเพื่อทำการนัดหมายก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อทำการยืนยันตัวตนเพื่อรับบริการรับยาคุม ขั้นตอนที่ 3 ทางหน่วยบริการหรือร้านยาก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์และบันทึกการรับ ยาคุมตรงนี้นะครับเขาก็จะบันทึกข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเลือกได้ทั้ง2แบบจะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเข้าไปติดต่อที่หน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการก็ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรได้เลยที่สายด่วนสปสช.หมายเลข 1330 หรือช่องทางออนไลน์ก็ได้ที่ LINE สปสช.พิมพ์ LINE ID @nhso หรือที่ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ Line Traffy Fondue เพื่อเป็นเพื่อนใน Line ค้นหา ID @TraffyFondue ก็ได้นะครับ ข้อมูลข่าวสารต่อมานะครับสำนักงานประกันสังคม เขาได้มาตอบประเด็นข้อสงสัยว่า ผู้ที่มีอาชีพฟรีแลนซ์นะครับก็เป็นอาชีพอิสระอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับ โดยคุณผู้ชมจะต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ว่าไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 จะรับสิทธิ์คุ้มครองสูงสุดถึง 5 กรณี ส่วนมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมอยากจะสมัครง่ายๆเลย สแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ สแกน QR Code เข้าไปแล้วสมัครได้เลย หรือจะโทรสอบถามหมายเลขสายด่วนสำนักงานประกันสังคมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมายเลข 1506